เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านเช่นเคยคือเก่าได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีสุหม่องสุบอนเนาะพี่น้องเนาะสุแก่สุมุม กะมาพบมาพอกันคือเก่าได้เพียงเด้อกับบ่าวแดกพี่น้องเด้อกับบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ มาพร้อมแมงวันพี่น้องเอามื้อนี้บ่าวแดกได้แนวกินมาฝากพี่น้องก็คือปลาหมึกได้อพี่น้องเด้อ ปลาหมึกอีหยังพี่น้องคอมเมนต์มาบอกบ่าวแดกเนี่ยปลาหมึกคากุคาคากิคาหยังก็ ปลาหมึกหยังพี่น้องคอมเมนต์มาบอกจักคำเลยได้พี่น้องเด้อว่ามันปลาหมึกหยังมาพี่น้องมาลุยกันเลยเนาะแก้วซีฟู้ดเด้อเฮามื้อนี้เด้อ โอ้ยก่อนอื่นก่อนใดก็คือว่าสั่งแท้แมงวันแม่อืมอ่ะขออนุญาตคือเก่าแล้วพี่น้องเติมน้ำยาก่อน สิไปนามาหลังสิไปไสมาไสก็ได้จังสิคุยกันรู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะหันบ่เติมคุยกันรู้เรื่องหรอกกับบ่าวแดก โอ้ยเนาะคิดสั่นดอดๆเด็ดๆแต่พี่น้อง อืม อืมอืม โอ้ โอ้หล่มซะเนาะเนาะ เอาคือเก่าได้เพียงเด้อสารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวเก็บทองเนาะเพียงเนาะ อ้า พาหัวใจลงไปวาบวาบเลยพี่น้องเด้อ บ่ว่าพาใส่ดอกพาหัวใจไปเลยมาลุยกันพี่น้อง <coughs> บ่าวแดกลวกประมาณจัก บ่ถึงนาทีได้เพียงเด้อนั่นงานเขาได้บัดนี้บ่ถึงนาทีมันสิเหนียวบ่พี่น้องมาลุ้นกันเบิ่งเฮา อื้อหือ ซ้ำกินสดๆแหละพี่น้อง ซ้ำกินสดๆนี่ล่ะ ซื้อมาจากตลาดมื้อเช้านี่ก็ มาแซ่น้อยนึงพี่น้อง แซ่น้ำร้อนน้อยนึงมา อืม งานเขาเบาแดกพี่น้อง ขึ้นเหนียวแท้ เขาลวกบ่สุกบ่พี่น้องก็ยังไง อืมเนาะ เอา มันนี่ที่มันยังกินหนวดอย่างเดียวได้เพียงเด้อ โอ้โห เดี๋ยวได้เพียงเด้อสีกินนี่ละห้อง ลวกบ่สุกพี่น้อง เปลี่ยนกันไก่บ่พี่น้องเนาะบ่คุ้มจำเม็ดเว้ย วิ่งกับปลาซะบ่ฮึ อืม เอากินนี้ก็ได้ตัวนะพี่น้อง มันคืออย่างเนี่ย ใส่มันบ่พี่น้อง ใส่ปลาหมึกบ่ เห็นอย่างเงี้ยๆนี่คิดเป็นแต่ใส่อย่างเดียวได้พี่น้องเด้อจินตนาการเป็นแต่ใส่อย่างเดียวเลยบ่าวแดก มาเขาท่านะพี่น้อง อันนี้ไหม อย่างมัน แก้วเบาเดี๋ยวมันบ่ได้สดแม่เว้ย มันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังเว้ยมันจิ้มมันบ่เข้าเนื้อเว้ย มันเข้ากันบ่เนี่ย มันต้องลวกสุกกันอีกหน่อยนะเพื่อนเนาะมันบ่สุกเลยเลยไหม บ่เดี๋ยวกี่ว่ามันจะบ่สุกเลยมันสิกรอบ ตรงกันข้าม แซ่บคือเก่า คุยเกี่ยวกันพี่น้อง แซ่บคือเก่า ยังกรอบดี พอดพี่น้องเอ้ยสีเอาเลย อืม อืม กินแต่นี่มันกินแต่หนวดมันบ่เนี่ย คือขามันบ่ขาหนวด ขากุ้งอุ้ยขาหมึกหนวดหมึก มันนี่แก้วซีฟู้ดนี่เพิ่งเด้อแซ่บแซ่บแซ่บเป็นตะนาย แซ่บบ่แบ่งปันผู้ใดเลยพี่น้องความแซ่บมื้อนี้ อือ อหย่างมันพี่น้องนี่คอมเมนต์มาบอกผมนะเด้อว่ามันคืออหย่างนี่ ใส่มันบ่ ใส่ปลาหมึกบ่ ซื้อมาสองหน่วยพี่น้อง อืมแก้ว คักขนาด เขาท่าขนาดพี่น้อง ยำดังปวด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 อยู่พี่น้องเด้อกึดกัดดีขนาด หนวดบ้างไหมเขาท่า นี่ อืม ตกมันเด้อเถินฝนฝ่าเอ้ยเขาสิบ่ได้เกี่ยวเลยพี่น้องเผาหน้าเบาแดกแห้งแรง ตกมาเถิน อย่างนี้พี่น้องนี่ อย่างให้ฟ้าฝนตกได้พี่น้องเด้อ โมน้ำน้ำนูหน้าบ่มีจักเม็ดเลยแห้งขอรอ อืม อ้าวแมงวันแม่ห้วย มันนี่จะมากินแต่หางหางมันบ่หนวดมันพี่น้อง มันเน้นหนวดมันในห้องเล่นหนวดอย่างเดียว อืม ไอ้แก้วแม่งบ่ได้คุยเลยสุดเนาะ อืม อืม โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บจะได้เพิ่งเด้อ เผ็ดเผ็ดสมสม กินกับปลาหมึกนี่เขาท่าขนาด ฮันตัวปูมาแล้วตัวปูมาแล้ว หัวหน้าหัวหน้าแมงวันมาเลยพี่น้อง ไม่ยังไรพี่น้อง บ้า คือสิดีแท้ ยกมือถ่วมหัวเดียวฝนมาเลยพี่น้องมันแม่นบ่ กล้าบ่ ตกมาโลด โอ้แมงวันตัวนี้แม่พี่น้อง ถ้าขั้นฝนมากก็สิปิดคลิปได้เพียงเด้ออย่าว่ากันเด้อตัดไปก็อย่าว่ากันเด้อเพียงเด้อ นั่น บ่รีมากล่ะ พี่น้องฝนมาแล้ว กำลังแสบเลยพอดีเลยเพื่อนเลยขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องฝนมาเลยพี่น้องทำนี่แหละครับสวัสดีครับอืมเนาะ